โทรศัพท์มือถือ OPPO Find X8 โผล่บน Geekbench ใช้ชิปเซตเป็น Dimensity 9400 พร้อมกับ RAM 16 GB คาดการณ์ว่าจะเปิดตัวในช่วงเดือนหน้านี้นะครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน หากไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ OPPO Find X8 Series นั้นจะมีการเปิดตัวในช่วงเดือนตุลาคมนี้ โดยจะมาพร้อมกันทั้งหมด 3 รุ่น ได้แก่ Find X8 Find X8 Pro Find X8 Pro Celestial นะครับ Combination โดยจะมีเลขหมายเลขรุ่นเนี่ยหลายรุ่นเลยทีเดียวนะครับ ที่จะเปิดตัวในช่วงปีหน้าเนาะเดือนหน้าขออภัย เริ่มต้นเนี่ยปรากฏบนฐานข้อมูล Geekbench แล้วนะครับ เกี่ยวกับข้อมูลของตัวโทรศัพท์มือถือ OPPO Find X8 ในรหัสโมเดล PKB 110 นะครับ ได้ผ่านการทดสอบ Geekbench โดยใช้ชิปเซตเป็น MediaTek MT6991 หรือในอีกชื่อหนึ่งก็คือชิปเซต Dimensity 9400 ที่กำลังจะเปิดตัวพร้อมกับ RAM 16 GB มาพร้อมกับระบบ Android 15 OPPO Find X8 ทำคะแนนทดสอบ Single Core ไปได้ที่ 2,874 คะแนน Multi Core 8,969 คะแนน ซึ่งตัวเลขนี้นะครับก็อาจจะยังไม่ได้ใช้ประสิทธิภาพที่แท้จริงนักนะของตัว Dimensity 9400 จากข้อมูลล่าสุดนะครับชิปเซต Dimensity 9400 จะประกอบไปด้วย Cortex X 925 เนาะแล้วก็จะมีจำนวน 1 แกน แล้วก็ Cortex X4 นะครับจำนวน 3 แกน A7 อีก 4 แกนนะครับถือว่าเยอะมากเนาะชิปเซตที่เป็น Mali G925 นะครับที่เป็นหน่วยประมวลผลกราฟิก แล้วก็โทรศัพท์มือถือ OPPO Find X8 Series จะประกอบไปด้วยรุ่นมาตรฐานคือ Find X8 Find X8 Pro โดยทั้ง 2 รุ่นนี้จะมีหน้าจอความละเอียด 1.5K ส่วน Find X8 เนี่ยจะมาพร้อมกับหน้าจอขอบแบนในลักษณะเดียวกับรุ่น Pro แต่จะมีในเรื่องของจอเนี่ยโค้งเล็กน้อย คาดการณ์ว่าจะมาพร้อมกับระบบ ColorOS 15 บน Android 15 ทั้ง 2 รุ่น มาพร้อมกับโมเดลกล้องลักษณะวงกลมขนาดใหญ่ด้านหลัง ที่วางอยู่ตรงกลางนะครับ โดยจะมีกรอบโลหะนะแบบขอบ คล้ายๆกับรุ่นก่อนหน้านี้หรือเปล่าเนาะตัว Find X8 เนี่ยจะมีกล้องทั้งหมด 3 ตัวครับ มี periscope 1 ตัวสำหรับการซูมนะ ในส่วนของรุ่น Pro เนี่ยอาจจะมีกล้องถึง 4 ตัว โดยจะมีกล้องซูมถึง 2 ตัวด้วยกันนะครับ แบตเตอรี่ 5,700 มิลลิแอมในรุ่น Find X ส่วน Find X Pro เนี่ย Find X8 Pro จะอยู่ที่ 5,800 มิลลิแอมกับการชาร์จไร้สาย 50 วัตต์ มีสาย 80 วัตต์นะครับ นอกจากนี้มีคุณสมบัติเช่นกันน้ำกันฝุ่น IP69 ปุ่มการแจ้งเตือนต่างๆนะครับ ไว้เปิดตัวเมื่อไหร่มาอัปเดตแบบละเอียดอีกครั้งหนึ่งสำหรับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย